สวัสดีครับจากร้านช่างดำนะครับบุรีรัมย์พามาดูชุดนอนนานะครับชุดนอนนาที่ร้านช่างดำมีทั้งหมดอยู่หกรุ่นนะฮะ วันนี้พามาดูว่าแต่ละรุ่นนี้หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ดูเอาเองเลยนะครับ สนใจก็ทักมาเลยตัวนี้รุ่นที่หนึ่งนะครับตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทมี charger นะตามรูปเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะหุงข้าวได้เปิดพัดลมเปิดแสงสว่างได้นะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมแผงนะครับไม่รวมแบตนะครับเอาเฉพาะตู้ control นะครับ ตัวนี้ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับชุดนี้ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้อ่า ครับอันนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้ หกพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้ก็ หกพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ หกพันเจ็ดร้อย บาท สามพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ เจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวชาร์จอย่างดีตัว charger อย่างดีนะครับเฉพาะ <coughs> ชุดควบคุมตัวนี้นะครับราคานี้นะครับไม่รวมแผงไม่รวมแบตนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สนใจทักได้เลยนะครับที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ครับผมมีชุดนอนนาให้เลือกหลายรุ่นมากนะครับผม สนใจทักเลยนะครับ